คิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้เรามาถึง กาลาเทียบทที่4นะครับในหัวข้อเป็นไทแล้วอย่ากลับไปเป็นทาสอีกเลย นะครับจะเป็นไทและไม่เป็นทาส ของธรรมบัญญัติได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับวันนี้ เป็นไทแล้ว อย่าไปเป็นทาสของธรรมบัญญัติของสิ่งอื่นอีกเลยนะครับอาจารย์เปาโลได้กล่าวกับพี่น้องที่อยู่ในแคว้นกาลาเทียแล้วก็พวกเราทุกๆคนว่าการที่เรามาถึงข่าวประเสริฐนั้น ไม้กางเขนการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั้นเป็นข่าวประเสริฐเดียวเท่านั้นนะครับเราจะไม่ยอมให้ชีวิตของเรา ไปพึ่งสิ่งอื่นที่เป็นการกระทำของตัวเองนะครับไม่ใช่เป็นการทำตามธรรมเนียม หรือ กฎระเบียบต่างๆที่ เราตั้งขึ้นมาเอง นะเราจะไม่ให้สิ่งอื่น สำคัญกว่าพระคำของพระเจ้านะเราจะยึดพระคำของพระเจ้าเราจะมาดูด้วยกันนะครับกาลาเทียบทที่4ข้อที่1นะครับข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กอยู่เขาก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลยถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมดแต่เขาก็อยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและพ่อบ้าน จนถึงเวลาที่บิดาได้กำหนดไว้เราก็เหมือนกันเมื่อเป็นเด็กอยู่เราก็เป็นทาสอยู่ใต้บังคับของภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าก็ทรงให้พระบุตรขออภัยทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อให้เราได้รับฐานะเป็นบุตร และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราร้องว่าอับบาพ่อ เพราะฉะนั้นโดยพระเจ้าท่านจึงไม่ใช่ทาสอีกต่อไปแต่เป็นบุตรและถ้าเป็นบุตรแล้วท่านก็เป็นทายาทแต่ก่อนนี้เมื่อท่านทั้งหลายยังไม่รู้จักพระเจ้าพวกท่านเป็นทาสของสิ่งซึ่งโดยสภาพแล้วไม่ใช่เทพเจ้าเลยแต่บัดนี้ เมื่อพวกท่านรู้จักพระเจ้าแล้วหรือที่ถูกก็คือพระเจ้าทรงรู้จักพวกท่านแล้วทำไมท่านทั้งหลายจึงกลับไปหาภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลซึ่งอ่อนแอและอเนจอนาถและอยาก จะเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีก ท่านทั้งหลายถือวันเดือนฤดูและปี ข้าพเจ้าเกรงว่าการที่ข้าพเจ้าได้ตรากตรำเพื่อพวกท่านนั้นจะไร้ประโยชน์ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าวิงวอนพวกท่านให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนพวกท่านพวกท่านไม่ได้ทำผิดต่อข้าพเจ้าเลย นะครับ อาจารย์เปาโลได้ ให้ ชาวคาลาเทียนะหรือพี่น้องพวกเราทุกๆท่านที่มาถึง พระเยซูคริสต์มาถึงการเป็นไทหลุดพ้นจากการครอบงำของภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วหลุดพ้นจากการครอบงำของเนื้อหนัง ของธรรมบัญญัติหรือหลักศาสนาแล้วนะครับ เหมือนกับเด็กที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พร้อมที่จะ มีอิสระในการใช้ชีวิตแล้ว นะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ให้เขามีอิสระ ไม่ต้องอยู่ในการควบคุมของพ่อแม่ต่อไปเช่นเดียวกันพวกเราที่มาถึงพระเยซูคริสต์มาถึง ข่าวประเสริฐเราก็ได้รับอิสรภาพจากทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระเยซูคริสต์แล้วนะครับ จะไม่กลับไปอยู่ภายใต้การครอบงำของ การ ถือวันถือเดือนฤดูหรือปีถือฤกษ์งามยามดีต่อไปจะไม่ไปกราบไหว้ภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วจะไม่ไปอยู่ภายใต้การครอบงำของอำนาจของสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไปเรามีอิสระเรามีเป็นไทแล้ว อาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อก่อน อาจารย์เปาโลก็เป็นแบบนั้นนะ ขอให้ได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนก็อยู่ภายใต้การควบคุมของธรรมบัญญัตินะครับอาจารย์เปาโล ยึดถือธรรมบัญญัติ แบบเต็มที่เลยนะแต่เมื่อมาพบกับข่าวประเสริฐมาพบกับพระเยซูคริสต์แล้วอาจารย์เปาโลก็ได้ทิ้งทั้งหมดแล้วก็ อยู่ใน ความเป็นไทของพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายคงจำได้ว่าเมื่อข้าพเจ้าเริ่มต้นประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกท่านนั้นก็เป็นเพราะข้าพเจ้าเจ็บป่วยทางกาย นะเริ่มต้นเจ็บป่วยทางกายก็คือตอนที่อาจารย์เปาโลอาจจะ พบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็ทำให้ตาของท่าน บอดไปแล้วก็เมื่อมองเห็นอีกอาจจะมีในเรื่องนี้ที่เป็นความเจ็บป่วยที่อาจารย์เปาโลเป็นสาเหตุที่ออกไปประกาศเป็นพยาน นะได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็ทราบถึงข้อรู้ถึงยอมจำนนว่าเป็น มีข้อจำกัดในเรื่องของร่างกายนะครับข้อที่14และ แม้ว่าสภาพของข้าพเจ้าจะเป็นการทดลองใจพวกท่านท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ดูหมิ่นหรือรังเกียจข้าพเจ้าเลยแต่ได้ต้อนรับข้าพเจ้าเหมือนกับว่าเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้า หรือเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์ ความปลื้มใจของท่านทั้งหลายหายไปไหนเสียแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นพยานให้พวกท่านได้ว่าถ้าเป็นไปได้พวกท่านก็คงจะควักตาของท่านทั้งหลายออกให้ข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าได้กลายเป็นศัตรูของท่านทั้งหลายเพราะข้าพเจ้าบอกท่านทั้งหลายอย่างตรงไปตรงมาหรือ คนเหล่านั้นเอาอกเอาใจท่านทั้งหลายแต่ไม่ใช่ด้วยความหวังดีเลยพวกเขาอยากจะกีดกันพวกท่านเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เอาอกเอาใจพวกเขา การเอาอกเอาใจด้วยความหวังดีก็เป็นการดีตลอดไปไม่ใช่เฉพาะแต่เมื่อข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่านเท่านั้น ลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ยข้าพเจ้าต้องเจ็บครรภ์เพราะท่านทั้งหลายอีกจนกว่าพระคริสต์จะทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน ข้าพเจ้าปรารถนาจะอยู่กับพวกท่านเดี๋ยวนี้และเปลี่ยนน้ำเสียงของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีข้อสงสัยในตัวท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายผู้ที่อยากอยู่ใต้ธรรมบัญญัติบอกข้าพเจ้าเถิดท่านไม่ได้ฟังธรรมบัญญัติหรือ เพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าอับราฮัมมีบุตรสองคนคนหนึ่งเกิดจากหญิงทาสอีกคนหนึ่งเกิดจากหญิงที่เป็นไท บุตรที่เกิดจากหญิงทาสนั้นก็เกิดตามปกติแต่บุตรที่เกิดจากหญิงที่เป็นไทนั้นเกิดตามพระสัญญา ข้อความนี้ เป็นอุปมาผู้หญิงสองคนนั้นได้แก่พันธสัญญาสองอย่างคนหนึ่งมาจากภูเขาซีนายคลอดลูกเป็นทาสคือนางฮากา นางฮากานั้นได้แก่ภูเขาซีนายในอาระเบียเล็งถึงกรุงเยรูซาเล็มปัจจุบันเพราะว่ากรุงนี้กับพลเมืองเป็นทาสอยู่แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทเป็นมารดาของเราเพราะว่ามีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าจงชื่นชมยินดีเถิดโอ้หญิงหมันเอ๋ยผู้ไม่คลอดบุตรจงเปล่งเสียงโห่ร้องเจ้าผู้ไม่เจ็บครรภ์เพราะว่าบุตรของแม่ร้างก็ยังมีมากกว่าบุตรของหญิงที่มีสามีพี่น้องทั้งหลายเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่นเดียวกับอิสอัค แต่ในครั้งนั้นผู้ที่เกิดตามปกติได้ข่มเหงผู้ที่เกิดตามพระวิญญาณอย่างไรปัจจุบัน นี้ก็เหมือนกันอย่างนั้น แต่พระคัมภีร์ว่าอย่างไรก็ว่าจงไล่หญิงทาสกับบุตรชายของนางไปเสียเพราะว่าบุตรของหญิงทาสจะรับมรดกร่วมกับบุตรของหญิงที่เป็นไทไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราไม่ใช่บุตรของหญิงทาสแต่เป็นบุตรของหญิงที่เป็นไท พี่น้องครับท่านเปาโลได้ยกเอา ลูกของอับราฮัมนะที่เกิดจากนางฮากา กับอิสอัคที่ เกิดจากนางซารา พระเจ้าให้เราได้เห็นว่า เราได้เป็นไทแล้ว นะเราไม่ได้เป็นทาส ที่ภูเขาซีนายก็คือบัญญัติของพระเจ้าที่ พระเจ้าให้โมเสสแล้วก็ โมเสสก็ได้ให้บัญญัติ10ประการกับชนชาติอิสราเอลได้ถือปฏิบัติ ก็ จบลงแล้วโดยพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงให้มีอิสรภาพจากสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำ ตามบทบัญญัติที่ให้เรานมัสการและสรรเสริญพระเจ้าให้เราถวายชีวิตของเราแด่พระเจ้า ยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าการถือ หลักตรงนั้นเป็นหลักสำคัญกว่าการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนของพระเยซูนั้นเป็นสิ่งที่ อาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ถูกต้องเราต้องยึดไม้กางเขนแล้วก็ข่าวประเสริฐเป็นหลัก แล้วโดยพระเยซูคริสต์เราจึงสามารถที่จะทำตาม บทบัญญัตินะที่มีอยู่3ส่วนก็คือเกี่ยวกับพิธีกรรม ที่พระเยซูคริสต์ทำที่ไม้กางเขนเพื่อเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็เกี่ยวกับหน้าที่ของพลเมืองเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับ ศีลธรรมจริยธรรมใน ทุกส่วนพระเยซูคริสต์ทำเพื่อเราเราทำได้โดยพระองค์ไม่ใช่โดยกำลังเรี่ยวแรงเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะได้หลุดพ้นหรือเป็นที่โปรดปรานเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพระองค์ทรงโปรดปรานและพระองค์ทรงรักเราอยู่แล้วเพียงแต่เราต้องเข้าหาและได้สัมผัสถึงความโปรดปรานและความรักของพระองค์และดำเนินชีวิตเพื่อ ตอบสนองเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ มีธรรมเนียมปฏิบัติกฎระเบียบที่เรายึดถือและให้ความสำคัญมากกว่าพระคัมภีร์บ้างหรือเปล่า เรายึดถือธรรมเนียมปฏิบัติโอ้อะไรการนมัสการของเราเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเป็นแบบอื่นพูดโอ้ไม่ได้เลยนะจะต้องแบบนี้เท่านั้นนะ พี่น้องครับการนมัสการและรายการนมัสการ นั้น สำคัญที่สุดก็คือ ท่าทีภายในของเรา การให้ชีวิตของเราถวายแก่พระองค์เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์สำคัญสุดการเชื่อฟัง พระองค์แล้วก็ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์นั้นสำคัญสุดกฎระเบียบหรืออะไรต่างๆหรือบางเรื่องที่เป็นการถือเรื่องการยามดีเป็นอะไรที่สำคัญกว่าพระคัมภีร์หรือเปล่านะครับขอพระเจ้านำเรานะครับ จะเป็นไทที่แท้จริงได้อย่างไรพี่น้องครับ พึ่งพระเยซูคริสต์พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตให้อิสรภาพ จากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรมา ควบคุมในชีวิตของเรานะ กฎระเบียบอะไรต่างๆที่คณะที่สังกัดหรือที่จักตั้งขึ้นมาเองนะไม่ได้ควบคุมเราแต่เราจะมีอิสรภาพในพระองค์ เราจะบอกคนรอบข้างไม่ให้ตกไปเป็นทาสอีกได้อย่างไรพี่น้องครับชีวิต ของพระเยซูคริสต์ที่สวมในชีวิตของเราเราแสดงพระเยซูคริสต์เราดำเนินชีวิตตาม ที่พระองค์ทรงประสงค์ อยู่ใน การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรา สามารถที่จะแบ่งปันแล้วก็บอกกับคนรอบข้างให้ มา เป็นไทที่จะไม่ตกเป็นทาสของ กฎระเบียบหรืออะไรต่างๆอีกต่อไปนะครับขอพระเจ้านำเราเนาะเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่ เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ อิสรภาพความเป็นไทที่พระองค์ทรงให้กับเรา ขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่ตกไปเป็นทาสของกฎระเบียบข้อบังคับกฎปฏิบัติต่างๆที่มนุษย์ตั้งขึ้นอีกต่อไปพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนชีวิตของเราที่เราจะดำเนินใน อิสรภาพ ของพระองค์อย่างแท้จริงพระองค์เจ้าข้าอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป